ทางอยากจะไปส่งข่าวสารโทรไปติดต่อไปนะคะ แล้วก็อยากจะไปมอบถ้วยให้ใครสักคน แต่มันมีเรื่องปัญหาอุปสรรคเรื่องการเดินทางเข้ามาปะหกดาบ คุณอาจจะ <sighs> ยังเดินทางไม่ได้ ติดภารกิจหน้าที่หรือติดปัญหาเรื่อง ระยะทางไกลเกินไปอะไรอย่างเงี้ย สามเหรียญ 10ถ้วย มี10ถ้วยกลับหัวปะ10ถ้วย อยากเป็นครอบครัวกับใครธาตุไฟคนโสด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสด อยากจะแต่งงานละ อยากจะไม่อยากโสดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณก็อาจจะคิดถึงครอบครัวนะ อยากไปอยู่กับครอบครัวหรือไงนะคะ10ถ้วยขึ้นมาใต้สำรับ ธาตุไฟก็ไม่มีอะไรนี่ คุณดูแฮปปี้กว่าทุกธาตุเลยนะธาตุไฟ เพราะว่าการงานก็เยอะจริง หน้าที่เยอะจริงนะ ภาระเยอะจริง แต่ได้เงินเยอะจริง 10เหรียญ 9ไม้นะ แต่ก็ จัดว่า กินดื่มเข้าสังคมเก่งนะคะ 9ถ้วยก็ระวังนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นเดอะสตาร์นะคะ มีการตัดสินใจ การตัดสินใจที่จะเดินทางนะ ไปมอบความรักให้ใครก็ไม่รู้นะ ได้ แล้วก็คุยกับลูกค้าด้านเรื่องลูกค้าการงานประสบความสำเร็จนะคะ เป็น3เหรียญถือว่าโอเคที่สุดแล้วนะ ก็เป็น energy ดีๆนะคะ ก็ขอให้รับไปนะ ก็จบไปแล้วค่ะ รายธาตุเดือนมีนานะ ของธาตุทั้ง4นะคะ ดินน้ำลมไฟก็พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ ติดตาม AP Tarot by MukMuay ได้นะคะ ทาง YouTube Channel ค่ะ บ๊ายบาย ยังมีหลายคลิปยังไม่ได้อัปเดต เดี๋ยวจะทยอยลงให้นะคะ เนาะ บ๊ายบายค่ะ